สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้รับข่าวไม่ดีเลย ก็เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้เกิดเหตุสูญเสียแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ อีกหลายคน เราก็รู้สึกใจไม่ค่อยดีเลย ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับ ขอให้ปลอดภัย เหตุการณ์สามจังหวัดมันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ วนไปวนมานะครับ นารายะลาปัตตานีสงขลาบ้างนะครับ พวกเราก็ชินกันแล้วแหละ อยู่นี่มาก็สิบกว่าปีก็นี่แหละครับ ระวังตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้ได้คือเราต้องมีสติ แล้วก็ทำตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดครับ ระวังตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าความหวังของคนในครอบครัวที่เรามาทำงานที่นี่ อย่างเช่นก็เหมือนพ่อแม่ลูกเมียครับ ที่รอเราอยู่ เพราะเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วก็ ครอบครัวก็ ก็เสียใจครับ บอกว่าเสียใจแต่ไม่รู้จะมากมายขนาดไหน มันก็อธิบายไม่ได้ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นตรงนั้นครับ ทำวันนี้มันดีที่สุด นั่นแหละครับ วันนี้ก็จะแต่งตัวไปเตรียมพร้อมกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกครั้งที่มีเหตุก็ต้องเตรียมกันไว้อย่างเงี้ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นี่แหละครับ นี่ก็มีเตรียมอะไรกันไว้นะครับ นี่ก็เช็คความพร้อมกันก่อนอาวุธอะไรนะครับ ของเราที่ต้องใช้นะครับก็เตรียมพร้อมกันหน่อยวันนี้ครับ น่าจะไม่ได้หลับทั้งคืนอีกครับผมตรวจเช็คอาวุธอะไรมันพร้อมทุกอย่างนะครับ เพื่อความชัวร์นี่นะครับ เพื่อนที่ที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ ไว้ใจได้มากที่สุดเลย เขาช่วยเหลือเราได้ทุกทุกเมื่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต้องไว้ใจเขา ทุกคนจะต้องมีครับ ไม่มีไม่ได้ นี่แหละครับ ก็ ไม่ใช่ว่าจะมีกันได้ทุกคนนะครับ มันต้องจำเป็นจริงๆครับ ถึงจะมีได้ นี่ก็กว่าจะมีได้ก็ เงินของครอบครัว เก็บอดออมให้นะครับ เงินเดือนอะไรด้วยก็ เนื่องจากว่ามันก็ราคาแพงนะครับ อาวุธป้องกันตัวเนี่ย ก็ต้องใช้เงินของครอบครัวที่ อดออมมานะครับ สะสมทั้งของพ่อของแม่ของลูกของเมีย มาซื้อให้เราได้เก็บไว้ป้องกันตัวได้ใช้เวลาทำงาน และเวลากลับบ้านจะได้ปลอดภัย บางคนก็ว่ามีแล้วมันไม่ค่อยดีมัน มันเป็นของไม่ดีครับแต่ว่าถ้ามันอยู่กับเรากับคนดีถ้าเรารู้จักใช้รู้จักรักษามัน มันก็จะมีประโยชน์ ทุกอย่างมีโทษและประโยชน์นะครับ แล้วก็แปมเตรียมตัวกันวันนี้ จะได้ออกไป แต่งตัวกัน เช็คความพร้อม นี่ครับ ขาดไม่ได้เลย เสื้อเกราะเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเรานะครับนี่ขาด ต้องใส่กันทุกคน มันจะช่วยหนัก ผ่อนเป็นเบา ครับ คืนก็เกิดเหตุไม่ค่อยดีนะครับได้เกิดการสูญเสียของเจ้าหน้าที่เราและก็บาดเจ็บส่วนหนึ่ง วันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมเป็นพิเศษ ทุกๆวันทุกๆคืนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ จนกว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น พวกเราไม่ได้นิ่งพวกเราไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ ก็ช่วยเหลือกันนี้รักษา ทุกชีวิตที่อยู่กับเราให้รอดนะครับ เพราะสามจังหวัดมันก็เกิด เพราะสามจังหวัดมันก็เกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับวนเวียนกันไป ยะลา นรา ปัตตานี สงขลา นี่แหละครับ เราก็อยู่กันจนชินแล้ว หนักกว่านี้ก็เคยมีครับแล้วก็ประสบกับตัวเองก็เคยเจอ แต่เหตุการณ์ปะทะของผมผมก็เคยปะทะมา แต่ก็โชคดีครับรอดมาปาฏิหาริย์ ก็คงจะเป็นเพราะความดีของพวกเรานะครับที่สั่งสมกันมา จึงได้มีชีวิตได้มาอยู่จนถึงวันนี้ แต่เพื่อนบางคนก็ได้สูญเสียไป หลายคนครับ นักรบของเราทุกคนไม่เคยลืม ยังคิดถึงกันตลอดไม่ว่าคนที่จะอยู่หรือคนที่สูญเสียไปแล้ว เราก็ยัง คิดถึงอะไรกัน นี่ก็ ภูมิใจที่สุดเลยครับได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ขอให้ตัวเราไม่ประมาทมีสติ รอบคอบ นี่แหละครับ จะทำให้เรารอด ประสบการณ์ก็สำคัญนะครับประสบการณ์ล้วนๆนี่ มันสอนให้เรา เรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้ที่เราเคยเจ็บเคยเคยปฏิบัติมาเราก็จะเก็บมาใช้ในชีวิตจริงของเรา ผสมผสานกันไป ทำให้เรารอบคอบขึ้น พ่อแม่ลูกเมียอยู่บ้านก็ได้แต่ ห่วง คิดถึง เพราะดูข่าวทีวี เย็นมาก็นั่งอยู่หน้าทีวีแล้วดูข่าว พอได้ยินข่าวก็เนี่ยโทรมา ว่าเป็นยังไงก็ ก็ยังไม่ได้คุยอะไรหรอกครับกับแม่แก่ๆแม่ก็น้ำตาไหลแล้ว พอเห็นน้ำตาของคนแก่แล้วก็รู้สึกยังไงอะแบบเหมือนทำให้เขาเสียใจมากๆเลยนะครับ เหมือนกับเราทำให้เขา เหมือนกับเราทำตัวไม่ดีเลยมันความรู้สึกอย่างนั้นแต่จริงๆไม่ใช่แล้วครับ คนที่ห่วงใยเราที่สุดเนี่ยก็จะแสดงอาการอย่างนี้แหละ เหมือนเวลาออกจากบ้านอะไรเหมือนกัน ก็ยกมือหนูเหนือหัวนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ไหนก็แล้วแต่ก็ยกมาแล้วก็ มาอธิษฐานอวยพรให้เรา ปลอดภัย มาทำงานที่สามจังหวัดนี้ ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเวลากลับ ลาพักไปถึงบ้าน แล้วก็ กลับมาทำงาน ก็ยังอยู่อย่างนี้แหละครับ <laughs> ความห่วงใยไม่เคยขาด ลูกๆเมียๆก็ น้ำตาไหลเหมือนกัน ลูกๆก็ร้องตาม แต่ก็ได้แต่ปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกพ่อมาทำงาน มาทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ก็ไม่ต้องห่วง พ่อจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ให้ปลอดภัยเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านไปหานั่นแหละ อยู่บ้านก็ให้ตั้งใจเรียน เรียนเก่งๆ ขยันไปโรงเรียน นี่แหละครับก็ได้บอกเขา ภูมิใจเหมือนกัน นี่ครับก็เริ่มเย็นแล้ว นี่ครับเพื่อนๆก็ได้เวลาออกเวรแล้วนะครับ ก็มาถึงที่หลับที่นอนเรา ที่หลับที่นอนเราก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ นี่ก็มีพัดลมเพดานอันหนึ่งพัดลม เก่าแล้วแหละเอามาซ่อมเอาก็มาติดได้ ใช้ เย็นสบาย ก็ข้างบนก็เป็นจีวรของพระนะครับ ก็ที่เหลือจากวัดนี่แหละหลวงพี่ก็ ท่านให้มาก็ พากันก็เอามาบังข้างบน กันอันนี้ครับ มันเป็น ความเชื่อของพวกเราครับ เพราะว่า จีวรพระนี่จะเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของสูงก็เอาไว้ป้องกันของไม่ดีนะครับ พวกอาถรรพ์พวกอะไร ดีมากๆเลยครับ เวลา บางทีไปไปนอนข้างนอกก็ใช้จีวรพระนี่แหละห่มผ้ากันแทนผ้าห่มอุ่นมากเลยนะครับ จีวรพระนี่เป็นผ้าที่ดีมากเลย กันพุทธผีปีศาจได้ไม่มีอะไรเข้ามากะกวนเรานะครับ พวกผมก็จะใช้กันอย่างนี้นี่แหละ บางคนว่าใช้แปลกๆมันไม่แปลกหรอกครับ ของที่ที่มัน นั่นมันก็ใช้ได้มันมีค่า นี่ก็ออกเวรแล้วก็ ปลด ปืนปลดเลยกันนะครับ ผ่อนคลายกันเพื่อนๆ กว่าจะได้ถอดเสื้อเกราะพอได้ถอดแล้วก็รู้สึก โล่งเลย หนักมากเหมือนกันนะครับในเสื้อเกราะนี่ไม่ไม่เบาเลยนะครับมันมีสองแผ่นสองข้างนะ นี่แผ่นหน้า แล้วก็นี่ก็แผ่นหลังนะครับนี่มันกันเราได้ดีมากเลยมันช่วยได้เยอะ เวลามีเหตุมีอะไรนะครับกลัวที่สุดเลย ถ้าโดนยิงเนี่ยบริเวณเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยบริเวณเป็นเสื้อเกราะข้างหน้านี่ สำคัญมากเลย กับหัวแต่หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือถ้าถ้าโดนหัวนี่คือทำใจได้เลย แต่แต่ที่เราป้องกันก็นี่นี่แหละบริเวณหน้าอกแหละพอเวลามันโดนมาถ้าโดนบริเวณนี้ไม่เป็นไรมันก็ยัง หนักเป็นเบาแต่ถ้าโดนพวกแขนพวกอะไรเนี่ย มันพอปฐมพยาบาลได้นะแขนเนี่ย ขาส่วนขาเนี่ย ปฐมพยาบาลได้ก็แต่อย่าให้เสียเลือดมากเพื่อน ถ้าเสียเลือดมากแล้วก็อันตรายมากเลยเราต้องห้ามเลือดไว้ให้เยอะที่สุดอย่าให้มันออก นะครับยังไงก็ปฐมพยาบาลห้ามเลือดตัวเองไว้ก่อนให้ดีที่สุดก่อนที่จะถึงมือหมอครับ ทำให้เราปลอดภัย นี่ก็ถอดเสื้อก่อนผ่อนคลาย นะครับ ไปง่ายๆนะ เสื้อเกราะเรา ขอบคุณเสื้อเกราะมากๆเลยทำให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้น นี่ครับ น้ำหนักก็นะครับ หนักเหมือนกัน นะครับนี่ ถอดเสื้อเกราะไว้ก่อน อาจจะมืดหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเห็น นี่แหละ รู้สึกว่าโล่งมากเลยถอดชุดออกมาแล้ว <laughs> เออโล่งมากๆเลย นี่ที่นอนก็พอได้นอน คนละฝั่งกันก็ โอเคแล้ว หลบฝนกันฝนไปแขวนผ้าแขวนอะไร แล้วก็อาวุธประจำกายต้องติดตัวไว้ตลอดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็มีเขาแหละที่อุ่นใจที่สุด ต้องรักษาเขาให้ดีที่สุดนะครับนี่ แล้วก็ว่าออกเวรมาก็ว่าจะทำความสะอาดเขานี่แหละ ใช้งานเขาบ่อย ถอดรองเท้าก่อนมันผ่อนคลายขึ้น เออ อยู่บ้าน อยู่บ้านก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การแต่งตัวการวางตัวก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ใส่รองเท้า หนัง รองเท้าคอมแบทอย่างนี้ใส่ก็แต่บูท รองเท้าแตะมั่งบูทมั่งไปทำไร่ทำนา มานี้ก็เปลี่ยนตัวเองใหม่จากรองเท้าบูทก็มาเป็นรองเท้าหนังรองเท้าคอมแบท นี่แหละครับนักรบเราปรับสภาพได้ทุกมิติ บางคนเขาก็เรียกว่านักรบสามมิติคืออยู่ได้ทุกอย่างทุกที่ยังไงก็อยู่ได้ แม้กระทั่ง ภูเขาป่าภูเขาภูมิประเทศที่ยากลำบากนะครับ บางทีไปอยู่ป่านี่หลายวัน การส่งเสบียงอะไร ขาดหายก็มี เราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ หากินตามภูมิประเทศมั่งหาสัตว์หาอะไรกินมั่งนะครับแต่สัตว์ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์ที่เราที่มันจะสูญพันธุ์นะครับบางตัวเราก็ต้องเลือกกิน นี่แหละครับจำเป็นก็ต้อง ก็ต้องหาเพื่อความอยู่รอดพวกเรา เพราะว่าบางทีกับข้าวเขาก็ไปส่งไม่ได้มันยากลำบากมันไกล ก็ต้องเอาตัวเองรอดไปก่อนนะครับ วันนี้ก็เว้นว่างจากการ เพิ่งออกเวรมานะครับ ผมก็จะมาทำความสะอาดอาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนของผมเองนี่แหละ นี่ก็เป็น อาวุธปืนพกสั้นนะครับ มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นของ เป็นของผมเองนะครับนี่ จับถืออาวุธปืนทุกครั้งนะครับ ต้องตรวจสอบความปลอดภัยให้รอบคอบก่อนนะครับเพื่อนๆดูครับ แมกกาซีนไม่มีนะครับปลดออกแล้ว ดึงสไลด์สองสามครั้งนะครับเช็คดูว่า ในรังเพลิงมีกระสุนไหมครับ ไม่มีนะครับปืนเคลียร์นะครับ สไลด์เข้าที่เหมือนเดิม แล้วก็เหนี่ยวไกไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ปืนเคลียร์ปลอดภัยครับเพื่อนๆ อาจจะดูมืดหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเวลาแต่นี่ก็ เวลาเราว่างพอดีวันนี้ อันนี้ก็เป็นอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมนะครับ ทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปืนนี้ก็ เป็นเงินของครอบครัวผมนะครับที่เก็บซื้อ ราคาสวัสดิการนะครับก็ราคาค่อนข้าง แพงเหมือนกันนะครับก็เก็บเงินมาหลายปีเหมือนกัน เฉพาะเงินเดือนผมก็เก็บซื้อไม่ไม่พอครับ เพราะว่ามันราคาแพง ก็ได้เงินจากเงินของพ่อของแม่แหละที่เก็บอดออมให้แล้วก็เงินของแฟนที่ สะสมแล้วก็ขายวัวขายอะไรด้วย จริงๆก็ไม่อยากขายแล้วครับก็ไม่อยากซื้อหรอกแต่ว่า เขาเป็นห่วงชีวิตเราที่เราทำงานอยู่ที่นี่เวลาเราเดินทางกลับบ้านหรือไปไหนมาไหน ก็ต้องมี ของป้องกันตัวเองนะครับ เขาก็เลย เก็บเงินส่วนนั้นแหละมาให้ผมซื้อ นี่แหละครับปืน มันดูน่ากลัวนะครับแต่จริง ถ้ามันอยู่กับคนที่ดีที่รู้จักรักษามันมันก็จะดีกับเรานะครับ มันอยู่ขึ้นมันอยู่ที่ว่า คนใช้จะใช้ถูกวิธีหรือยังไงนั่นแหละครับ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆก็ดูแลเขาหน่อยเขา อยู่กับเราตลอดครับเพื่อนๆหลายปีแล้ว ก็ต้องชัวร์หน่อย ก็ถอดทำความสะอาดเขาหน่อย อืมถอดเขาหน่อย ผมก็ ไม่ค่อยเก่งเรื่องอาวุธเท่าไหร่นะครับ เพื่อน ก็นี่แหละประสบการณ์หลายปีก็ นำมาใช้ ศึกษามั่งอะไรมั่ง เรียนรู้ผิดถูกมั่ง จดจำเอา นี่ครับถอดออกแล้วแค่นี้แหละไม่ได้เยอะมากมายเหล็ก นี่แหละครับเรียกเหล็กกิโลละแสน ผมก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายหรอก ที่รวยที่มันมีได้ก็เพราะ มันจำเป็นต้องใช้จริงๆครอบครัวตั้งใจเก็บเงินมาให้เราซื้อ เพราะว่าเพื่อป้องกันชีวิตเราเองแหละครับ ก็ถอดออกมาก็ดูหน่อยว่ามันมีอะไรมั่งมีอะไรขัดมั่ง นี่ก็เหมือนกับเมียเรานี่แหละคนนี้ ติดตัวเราตลอดไม่ห่างเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ยังไง ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไหนก็ไปด้วย นอนกอดนอนเลยทุกครั้ง ขัดทำความสะอาดเขาหน่อยเพื่อนๆก็เขาไม่ค่อยนั่นอะไรเท่าไหร่หรอกแต่อย่างน้อยก็จะมีพวกทรายพวกอะไรเข้า ทรายเข้าไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันจะทำให้มันติดขัดเวลาเราใช้งานนะครับคือของพวกนี้ต้องชัวร์นะ ถ้าไม่ชัวร์ถ้าเกิดเหตุขึ้นมายิงได้แค่นัดเดียวอ่ะ หมายถึงชีวิตเลยนะครับนี่ การสูญเสียเป็นสิ่งสำคัญเราจะไม่ให้เกิดการสูญเสียเลยนะครับ ความชัวร์ต้องเป็นที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องรู้รู้อาการรู้อะไรทุกอย่างนะครับเช็คทุกรายละเอียดเลย อย่าให้มีเป็นข้อบกพร่องนะครับ อืม โอเคนะครับ ดีทุกอย่าง ไม่ให้มันมีทรายสักเม็ดสักอะไรติดอยู่ข้างในเลย ถ้าทรายติดอยู่แล้วก็เรียบร้อยเลยเวลามันวิ่งแล้วมันจะไปติดไปขัดส่วนอะไรเล็กๆของมันทำให้มัน ทำงานไม่ได้ นี่ก็ได้ละเพื่อนๆสภาพก็ยังดีอยู่ ดูสไลด์ดูโครงเขาก่อน ขัดน้ำมันหน่อยขัดฝุ่นขัดอะไรออก พวกเศษทรายเล็กๆสำคัญเลย อย่าให้มีเด็ดขาดนะครับทรายเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยไม่ได้เลย เป็นตัวขัดพวกชิ้นส่วนเล็กๆเขาเนี่ย เขาก็หมายถึงชีวิตเรานี่แหละ ใส่เข้าไปคืนเรียบร้อยแล้วแหละไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่มาดูอาการเขาว่า เขาเจ็บป่วยตรงไหนไหมเขา มีอะไรติดอะไรตรงไหนไหม ก็ไม่มีก็ประกอบเขาคืนแล้วนะเพื่อนเสร็จแล้ว อืม ได้แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่นี้แหละ คนทำก็เก่งนะฉลาดทำให้เราสร้างขึ้นมาให้เราได้ใช้มัน นับถือ ถึงจะดูว่าเขาโบราณหน่อยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นโบราณแล้ว รุ่นคุณปู่แล้ว แต่ระบบเขาดีนะครับนี่ชัวร์ ชัวร์เลยแหละนี่ ครับใส่ได้แล้ว ใส่สลักลงไป นี่ครับ สลักเสร็จแล้วก็ ใส่บูทนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วครับ อะไรเขา ทำความสะอาดง่ายเหมือนกัน เก่าดูวินเทจแต่ระบบเขาชัวร์นะครับ safety ดีมากรุ่นนี้ ลองดึงสไลด์ดูนะครับ อ่าได้แล้วครับประกอบได้คืนแล้ว นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ เด็กๆหรือเยาวชนที่ไม่นั่นก็อย่าได้มาเลียนแบบนะครับถ้าไม่มีความรู้ในด้านนี้อันตรายนะครับ ครับผม เรียบร้อยแล้ว เก็บเขาไว้หัวนอนดีๆ เขาช่วยชีวิตเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับนี่ ครับผมเก็บไว้ เสร็จแล้ว โอเค นี่ก็ได้พักผ่อนแล้ว ได้ดึกๆก็ ดึกๆก็เดี๋ยวจะได้ไปรับเวรเพื่อนต่อครับ เพื่อน รีบพักผ่อนก่อน ลาก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้มา ถ้ามี อะไรของถ้า เอฟ ซี คนไหนเพื่อนๆคนไหนมีอะไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมก็พร้อมที่จะตอบนะครับ ตามที่ผมเข้าใจ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกเพื่อนๆก็นี่แหละตอบได้เท่าที่ตอบ ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ลาก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ